สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้ผมมีรีวิวที่เชื่อว่าหลายคนรอคอยกันมานาน เพราะนี่คือการเปิดตัวใหม่ล่าสุดของรถกระบะที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง และความทนทานจากโตโยต้ารถคันนี้คือ Toyota Tundra รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปสดๆร้อนๆ และแน่นอนครับว่าในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันแบบเจาะลึกทุกมุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ภายนอกสมรรถนะเครื่องยนต์เทคโนโลยีใหม่ๆที่ถูกใส่เข้ามารวมไปถึงภายในห้องโดยสารที่หลายคนคาดหวัง และสุดท้ายเราจะพูดถึงราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่สำหรับการเป็นเจ้าของกระบะคันนี้ Toyota Tundra สองพันยี่สิบหก เป็นเจเนอเรชั่นที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการกระบะขนาด full size ที่ใช้งานได้รอบด้านทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันการบรรทุกหนักการลากพ่วงรวมถึงการลุยเส้นทางออฟโรดที่โหดๆเรียกได้ว่าโตโยต้าอยากทำให้ Tundra รุ่นใหม่นี้เป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับกระบะจากฝั่งอเมริกันอย่าง Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Chevrolet Silverado และ Ram หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ เลยทีเดียว เมื่อเรามองจากภายนอกสิ่งแรกที่ทุกคนจะสังเกตได้ชัดเจนคือการออกแบบที่มีความดุดันและทรงพลังมากขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่เพรียวบางกว่ารุ่นก่อนแต่ยังคงความบึกบึนด้วยกรอบที่หนาและเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบหกเหลี่ยมยังคงเป็นเอกลักษณ์แต่ในรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าได้ปรับให้มีมิติที่ลึกขึ้นมีการใช้โครเมียมผสมกับสีดำด้านเพื่อสร้างความหรูหราปนดุดันกันชนหน้าก็ถูกออกแบบให้สูงและแข็งแรงกว่าเดิมเพิ่มองศาเพื่อการลุยทางออฟโรดได้ดีขึ้นไฟตัดหมอกเลดถูกติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่ลงตัวกับกันชนหน้าส่วนด้านข้างเส้นสายของตัวถังถูกยกขึ้นให้ดูทรงพลังมากขึ้นโดยมีโป่งซุ้มล้อที่กว้างและชัดเจนใต้ซุ้มล้อมีล้ออัลลอยขนาดตั้งแต่ สิบแปด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซึ่งในรุ่นสูงสุดล้อจะเป็นลายแบบใหม่ที่มีความเงางามพิเศษตัวถังยังคงมาในหลายแบบทั้ง double cab และ crew max เพื่อให้ลูกค้าเลือกตามการใช้งานด้านท้ายรถไฟท้ายเลดแบบ Sequential ทำให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นฝากระบะท้ายมีระบบ Easy Lift ที่เปิดปิดได้ง่ายด้วยระบบไฟฟ้าและอย่างสามารถสั่งงานผ่านกุญแจโมดหรือปุ่มภายในห้องโดยสารได้ด้วยนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งบันไดที่ซ่อนอยู่กับกันชนหลังเพื่อช่วยให้การขึ้นลงกระบะท้ายสะดวกขึ้นสำหรับคนที่ต้องใช้งานจริงเมื่อพูดถึงโครงสร้างโตโยต้าใช้แพลตฟอร์มใหม่ที่เรียกว่า ที เอ็น จี เอ เอฟ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกใช้กับ Land Cruiser รุ่นล่าสุดด้วยโครงสร้างนี้ใช้เหล็กความแข็งแรงสูงและอลูมิเนียมผสมทำให้น้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความแข็งแรงและความปลอดภัยสูงสุดส่งผลให้การควบคุมรถการขับขี่และการประหยัดน้ำมันดีขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับสมรรถนะเครื่องยนต์ Toyota Tundra สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลักๆ สอง แบบเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบคู่ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดก่อว่า สามร้อยแปดสิบเก้า แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง หกร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดทำให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ทันใจ ส่วนอีกรุ่นที่น่าสนใจมากคือรุ่นไฮบริด iForce Max ที่ใช้เครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้ ร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร บอกเลยว่าตัวเลขนี้ไม่ธรรมดา เพราะมันสามารถลากจูงได้มากกว่า ห้า ห้า ตัน และบรรทุกได้เกิน เก้าร้อย กิโลกรัมอย่างสบายๆ ไม่เพียงแต่แรงเท่านั้น รุ่นไฮบริดยังถูกออกแบบมาเพื่อความประหยัดน้ำมันที่ดีกว่ารุ่นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆ โดยตัวเลขจากโตโยต้าเคลมไว้ว่าสามารถวิ่งได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง